นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับเพื่อนๆครับนี่คือ รถนี้คันนี้จะเดิมๆมาจากทางน่าจะเป็นรถนอกนะครับ จะเป็นรถพี่ไทยของเราครับเนี่ย ความแตกต่างนะครับ นี่พี่ไทยของเราครับ อันนี้มี4คันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ เขาเรียกรถอีแต๊กเนาะ บ่แม่นรถอีหาบ บางคนเรียกรถอีหาบบางคนเรียกรถอีแต๊กนะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พรรธน์พลคนรากหญ้า Channel ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้อยู่ ตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับอาชีพของชาวบ้านแถบนี้ก็ตามภูมิประเทศก็จะเป็นภูเขาสูงก็อาชีพหลักๆก็ ทำยางพาราตอนนี้เมื่อก่อนนี้ก็แต่ว่าตอนนี้ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของหมู่บ้านนี้นะก็ได้นำยางพารามา ปลูกกันแล้วครับแล้วก็แต่ว่าในพื้นที่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ ภูเขาสูงเพราะฉะนั้นการขนถ่ายสินค้าหรือว่าการบรรทุกนะครับก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงและหมู่บ้านนี้ก็มีเครื่องทุ่นแรงที่บ้าน ที่นี่นะครับมีช่างอยู่ 2-3 คนคิดค้นรถนะครับรถเราเรียกว่า รถอีแต๊กนะครับชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่ารถอีแต๊กนะก็ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะขนสัมภาระหรือว่าขนวัตถุดิบพืชผลทางการเกษตรเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับ
ขนสวนลงมาจากไร่นะลงมาจาก
หมู่บ้านน้ำตะตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับเตือนคลิปดีๆคลิปใหม่ๆคลิปดีมีสาระให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเราไปชมพร้อมๆกันหมู่บ้านอีแต๊กครับ
ครับเพื่อนๆครับนี่คือ รถนี้คันนี้จะเดิมๆมาจากทาง
และนี่คือรถอีแต๊กครับ ที่ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้เขาจะใช้รถอีแต๊กประเภทนี้ไว้สำหรับขนวัตถุดิบขนอุปกรณ์ขนเครื่องมือทุกอย่างขึ้นไปบนดอยไป ไม่ว่าจะเป็นหักข้าวโพดเก็บข้าวโพดตัดกล้วยหรือว่าจะเป็นเก็บขี้ยางปลูกต้นยางก็รถอีแต๊กแบบนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆนะครับว่ารถอีแต๊กเนี่ย ผลิตมายังไงนะครับและผลิตมาจากไหนนะครับ นี่คือรถอีแต๊กที่บ้านน้ำตะทุกครัวเรือนนะครับ ทุกครัวเรือนเลยที่ใช้รถประเภทนี้บางหลังก็มีถึง2คัน3คัน เพราะว่าบ้านแต่ละบ้านนะก็มีประชากร ไม่ต่ำกว่า 2-3 คนนะครับ ทั้งสามีทั้งภรรยาก็ขับกันได้ทั้งหญิงและชาย หนุ่มๆวัยรุ่นก็ขับกันได้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆนะครับ นี่คือพวงมาลัยเป็นกระปุกพวงมาลัย power ก็ ทำให้เบาแรงเวลาขึ้นเขาขึ้นดอยหรือว่าเลี้ยวนะ นี่ก็เหล็กนี่ก็เป็นเหล็กตัว C เหล็กตัว C ครับท่านผู้ชม เป็นเหล็กตัว C ที่นำมาตัดแล้วมาประกอบใหม่ โดยช่างรถคันนี้ก็น่าจะเป็น ผมถามเจ้าของรถแล้วบอกว่ารถคันนี้เป็นฝีมือประกอบของช่างพจน์ บ้านน้ำตะนี่เอง เป็นช่างฝีมือดีคนหนึ่งนะครับ ที่บ้านน้ำตะนี่จะมีช่าง2คนช่าง พจน์และช่างยุทธ นี่เป็น รถไถนาเดินตามนะครับเป็นรถไถนาเดินตามที่นำมาประยุกต์นำมาดัดแปลง ให้เป็นรถอีแต๊ก จะแตกต่างจากรถไถของช่างพุทธช่างเนตรและช่างพลที่บ้านน้ำหมัน นะเพราะว่ารถไถของ ช่างพุทธ เอาไว้สำหรับไถนา แต่ว่ารถอีแต๊กนี้ใช้สำหรับขนสัมภาระ ขนวัตถุดิบขนพืชผลทางการเกษตรในหมู่บ้าน สังเกตดู ทางด้านหน้าด้านหลังนี่จะใส่ของได้ทั้ง ด้านหน้าด้านหลังเลยเพราะว่า ถ้าใส่ด้านหลังด้านหน้าก็จะเบาเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ของให้ balance กันนะครับเพราะว่ารถต้องขึ้นดอยลงดอย บ้านหลังนี้มี2คันนี่โน่นอีกคันหนึ่งโน่นอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมกันนี่อีกคันหนึ่งนะ นี่แค่บ้านหลังเดียวนะครับที่ ใช้มีรถประเภทนี้ เหมือนกันนะแต่คันนี้ผมถามเจ้าของดูแล้วบอกว่าเป็นคันแรกเพราะว่าจะรู้สึกว่าจะเก่านิดหนึ่งก็ใช้แบบสมบุกสมบัน เพราะว่าต้องขึ้นดอย วันหน้านะครับถ้ามีโอกาสผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ รถแบบนี้นะครับเขาเรียกรถอีแต๊กนะครับก็ มีเกือบทุกหลังนะครับ ผมสอบถามชาวบ้านแถวนี้แล้วนะครับบอกว่า มีเกือบทุกหลัง บางหลังเนี่ยนะครับ มี2คันก็มี เนี่ยนะครับ จะเหมือนกันเลยครับเหมือนกันหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเอาไว้สำหรับบรรทุกของนะครับบรรทุกข้าวโพด บรรทุกกล้วยนะครับ นี่นะครับนี่อีกหนึ่งหลังนะครับนี่ก็อีกคันนึงครับท่านผู้ชมนี่ โรงรถครับ โรงรถนี่ อีกคันหนึ่ง นี่ครับ จอดอยู่ในนะครับนี่ จอดอยู่ใน หลังนี้ก็มีครับท่านผู้ชมครับรถอีแต๊กครับนี่จอดหลังจากที่ยังไม่ได้ออกงานนะครับ หลังนี้ก็มีครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเขาเรียกรถอีแต๊กเนาะ
นี่เอ้ยแตก
บ่แม่นรถอีหับ
แม่นอะบ้านบางคนเขาเรียกหนัก
บางคนเรียกรถอีหับบางคนเรียกรถอีแต๊กนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับนี่คือ รถอีแต๊กนะครับเอาไว้สำหรับขนของ มีทุกหลังคาเรือนนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมขับผ่านไป มีเกือบทุกหลังคาเรือนก็ว่าได้บางบ้านนี่มีถึง2 คัน อันนี้เอาไว้ขึ้นดอย
จ้ะ
ไว้ขึ้นดอยไว้ขน
ไว้หลักขี้ยางไว้หลัก
ลากขี้ยางอะไรนะ
กล้วยหลักกล้วย
ลากกล้วยลากขี้ยางบนนี้ข้าวโพดบ่มีแล้วบ่
บ่มีค่ะเป็นบางบ้านแต่ทำ
บนนี้ทุกทีนี่ข้าวโพดคักเลยบ่
ข้าวโพดทั้งนั้น
แต่นี่เลือกส่วนข้าวโพดมันเป็นยาง
จ้ะ
ยางมันยืนยาวเดียว
จ้ะ
ปลูกทีหนึ่ง เก็บได้เหมือนหลายปีเนี่ยครับท่านผู้ชม
จะไปปลูกยางมา ยังไม่ได้เอาควานลงบ้านเลยนี่
นี่ก็ไปปลูกวันนี้ก็ไปปลูกยางมานะครับ สำหรับก็เป็นแบบ เครื่อง ยันมาเครื่องอันนี้น่าจะเป็นยันมา
ยันมาคูโบต้าแล้วนี่
นี่อันนี้ยันมาคูโบต้าเนาะ
คูโบต้า
นี่น่าจะเป็น9 แรง
11แรงค่ะ
111 แรงนะ
ค่ะ
อ๋อ
เกาแรงคือดอยบ่ไหว
อันนี้ฝีมือของช่างพจน์
ค่ะ
ตั
ช่างโทษจับทั้งนั้นน่ะ
วเกียร์น่าจะเป็นกระทิงแดงเนาะ
จ้ะเป็นเกียร์กระทิงแดงของกระทิงแดง
กระทิงแดงครับกระทิงแดง เป็นของกระทิงแดงนะครับท่านผู้ชม5 ลิตรนี่น้ำมัน5 ลิตรนี่วิ่งทั้งอาทิตย์เผลอๆทั้งเดือน
ค่ะบอกไปไกล นี่กินไปได้
เดี๋ยวผมจะพาไปชมใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ดูตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับเอาช่วงล่างก่อนนะครับช่วงล่างก็คือเป็นเหล็กตัว C นะครับเป็นเหล็กตัว C เหล็กหนา เหล็กตัว C เป็น มาทำเป็นแชสซีนะครับ เป็นแชสซี แล้วก็ คานหน้าเนี่ย คานหน้านี้น่าจะเป็น คานหน้านี้เป็นคล้ายๆเป็นเหล็กรางรถไฟครับท่านผู้ชมเนี่ย เป็นเหล็กรางรถไฟนะครับ เอามาตัดต่อนะครับตัดต่อแล้วก็ เอามา เชื่อม ติดกัน นี่ครับ พวงมาลัยเนี่ยก็ เป็น power นะครับ power <laughs> เบาครับ ไปหาซื้อตามร้านเชียงกงนะครับหาซื้อตามร้านเชียงกงเยอะแยะ แล้วก็มาประดิษฐ์ต่อนะครับ นี่คือ หัวของกระทิงแดงนะครับ เดิมๆของกระทิงแดงเลยนะครับเห็นไหมมีน็อตคล้อง ก็เอาเหล็กตัว C นะเหล็ก C3 เหล็ก C3 นะครับเอามาประกบทำเป็นตัวโครงนะครับ
โมหัวปู้ขี้
นี่นะครับ
ตั้งไหนกันน่ะ
หลักๆนะครับ
นอนอยู่
จะเป็นแบบนี้กับทุกคันนะครับ
ผมนะลูก
บ้านหลังนี้ก็มีบ้านล่างไข่กับบ้านหลังนี้ หลังนี้ก็มีครับท่านผู้ชมนี่จอดอยู่บนบ้านนู่นนี่นะ อ๋อบ้านเป็นหลังนี้จอดลงนี้ก็ได้
เดี๋ยว
นี่พาน้องพาผมมาดู รถอีกคันหนึ่งนะครับช็อตนี้จะเป็น จะสูงกว่ารถทั่วไปนะครับนี่ จะดูจะนะครับท่านผู้ชม อันนี้ฝีมือช่างอย่างนี้
ช่างพดเหมือนกันนะ
ช่างพดเหมือนกัน
นี่เหล็กรางรถไฟคู่
อ๋อเล็กรางรถไฟบ่แม่นก้า
แม่นแล้วครับเหล็กรางรถไฟเหมือนกัน
เป็นเขาเรียกเล็กเล็กนี่กะเล็กตัวซีกะ
เหล็กอย่างก็
เล็กตัวซีกะ
เอา
เล็กซีเล็กซี
รถเหล็กคันซีเนี่ย
เล็กซี
เหล็กคันซีเนี่ย
คล้ายๆคล้ายๆจะว่าเล็กบีมก็แม่น
เหล็ก 3 นิ้วเหล็กอย่างก็
เล็กตัวซี สีหนา เล็กตัวซี อันนี้มันเคียงอีกวะไอตัวนี้มันของอีกวะละ เนี่ย
กล้าเหมือนกัน
คูก้า
โค้ง
โค้งของอีกวะ
มังค่า
ฮะ
โค้งมังค่า
มังค่า ยี่ห้อมังค่า โค้งยี่ห้อมังค่าครับท่านผู้ชม มังค่า ไข่กระทิงแดงหน่อยนะ กระทิงแดงหน่อยนะ ไม่ใช่มังค่ากระทิงแดง ตัวกระทิงแดงอยู่ นะครับท่านผู้ชมนี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้คูโบต้าครับคูโบต้า110 110ประมาณ90
เก้าเก้าเก้าเกินกัน
9 95แรง
เออเสียงแปด
85
แปด แปดบ่ได้กัน
8ไม่ได้ นะครับท่านผู้ชมมีทุกหลังหลังหั่นไหมก่อบางที่นะครับ ครับท่านผู้ชมนี่อีกคันหนึ่งครับ นี่ อันนี้รู้สึกจะบุกเบิกมาก นะครับเพราะว่ามีโซ่ด้วยนะ <laughs> แต่คันนี้แปลกครับ เป็นล้อจะเล็กกว่าตัวคันทั่วไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้คันนี้เครื่องอย่างนี้บต บถามพิษ ถามเครื่องเราเพราะว่าเครื่องมันบ่เหมือนคันอื่นน่าสนใจครับท่านผู้ชม เครื่องนี้จะเป็นเครื่องใหญ่ครับท่านผู้ชม ใช่เหรอ เนี่ยมันบ่เหมือนทำอย่างเครื่องมันใหญ่ บอกกล้า เครื่องรถมันบ่แม่นเนาะ บ่แม่นเดี๋ยวดูดีๆกัน มันเป็นเครื่องนอกนะเนี่ย เครื่องนอก อันนี้เป็น รถนอกนะครับ เป็นรถนอกเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่ ทางเจ้าของบอกว่าเป็นเครื่องยันมาแต่เป็นเครื่องยันมานอกนะครับสังเกตดูเขาบอกว่าจะเป็นยันมา115แรง แต่ดูนะครับดูนี่ ผมก็ดูเครื่องไม่ค่อยเป็นนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดที่ดูเป็นก็ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่นไหน แล้วโครงนี่เนาะท่านอบต.โครงอ่ะ
ผมก็มาแบบนั้นแหละครับแต่เขา มาเสริมหน้าก็เสริมหลัง
อันนี้บ่ได้ต่อในบ้านเฮาแม่นก่อ
ไม่ได้ต่อครับ
เป็นมาแบบนี้เลยแม่นก่อ
มาแบบนั้นเลย
โอ้แสดงว่าเป็นคล้ายๆเป็นต้นตำรับเลยก็ว่าได้นะ
แต่เขาต่อข้างหน้านี่ต่อข้างหลัง
อ๋อนี่แค่เพียง แค่เขาต่อเพิ่มไอ้ตรงที่ว่าเขาใส่ของ ล้อนี่ก็มาแบบนี้เลยไหมก่อน
มาแบบนั้นเลยครับ
เอ๊ะผมจะทำเป็นยังไงจะรู้ว่า เครื่องนี้เป็นเครื่องของอะไรมีกี่เกียร์ครับเนี่ย3 เกียร์ หลังนี้ก็มีครับท่านผู้ชม มาดูกัน นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม หลังนี้มี4คันครับนี่4คันเลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่4คันเลยครับ นี่ฮะ จะเรียกว่าเป็นหมู่บ้าน รถอีแต๊กก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม นี่2คันครับโน่นอีก2คันครับ นี่ นี่ครับ ครับเพื่อนๆครับนี่คือ รถนี้คันนี้จะเดิมๆมาจากทางน่าจะเป็นรถนอกนะครับ จะเป็นรถจีนหรือของรถญี่ปุ่น ไม่ทราบนะครับรถคันนี้ แต่ อันนี้ไม่รู้ว่าพี่จีนหรือว่าพี่ยุ่นนะครับคันนี้แต่ว่าคันนี้แน่นอนครับพี่ไทยของเราครับเนี่ย ความแตกต่างนะครับ นี่พี่ไทยของเราครับ อันนี้เครื่อง อะไรนะ คูโบต้า RT นะครับน่าเป็นคูโบต้า RT หัวแหลมๆ RT 120ไอตัวนี้เป็น4เกียร์ครับท่านผู้ชม รถคันนี้มี4เกียร์ครับ มี4เกียร์ครับเนี่ยเขาบอกว่ามี4เกียร์ เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับผมจะได้สอบถามเพราะว่ามันเป็น หัวนี่เป็นหัวของอะไร ดูการระบบการทำงานครับ4เกียร์ครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับ นี่ก็ดัดแปลงมานะครับ อ๋อครับ บางคล้าครับนี่ครับคุณผู้ฟังครับเจอแล้วครับยี่ห้อครับยี่ห้อบางคล้าครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ยี่ห้อบางคล้า นี่ครับไอ้คันนี้คือ หัวรถไถเนี่ยเป็นของบางคล้าครับท่านผู้ชม เป็นของบางคล้า นี่ฮะ คันนี้มี4คันนะครับท่านผู้ชม หลังนี้ก็มีครับนี่เห็นไหมฮะ หลังนี้ก็มีครับ คันหนึ่ง ไปทางด้านหน้านะครับ ไปทางด้านหน้าดูหลังนี้จะมีไหมฮะดูซิมีไหม บ้านหลังนี้ก็มีครับท่านผู้ชมนู่น นู่นครับเห็นไหม จอดอยู่นู่นครับท่านผู้ชม นี่ก็มีครับหลังนี้ก็มีครับ นี่หลังนี้ก็มี จอดอยู่ใต้ถุนบ้านครับ ทุกหลังครับท่านผู้ชม หลังนี้ นะหลังนี้ก็มีครับนี่จอดอยู่ในโรงรถนะครับท่านผู้ชม หลังนี้ก็มี หลังนู้นก็มีครับนู่นหลังนู้นก็มีครับท่านผู้ชมนู่น หลังนู้นก็มีครับ เยอะเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็ อีกคันนึงนะครับ รถเขาเรียกรถอีหอบนะครับ รถอีหอบ อันนี้บ้านไทรงามนะครับ บ้านไทรงามมีอยู่ 2-3 คัน อันนี้เป็นเครื่องของกระทิงแดง กระทิงแดงครับกระทิงแดงจะใส่เกียร์ง่ายหน่อย มีรถอีหอบแล้วนะครับก็ยังมีรถอีแต๊กแล้วนะครับ รถอีหอบก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ฮะ รถอีหอบก็ยังมีครับนี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กับการ ที่ผมทำ พาท่านผู้ชมไปชมรถอีแต๊กนะครับซึ่งเป็นรถขนวัตถุดิบนะครับเป็นรถขนสัมภาระของชาวบ้านบ้านน้ำตะนะครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับกับช่องพรรธน์พล คนรากหญ้านะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ